อ่าลืมตาได้ครับ
หนูลืมไปตลอดเลยพี่
แต่พี่ เหรอ
คุณเตขอบอกก่อนว่าช่องเราเนี่ยต้องการให้พี่มาออก และหนูก็ติดต่อพี่ไปแล้ว และตอนแรกเรามีคิวแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
คุณเตคุณเกิดอะไรขึ้นเอางี้
เกิดเหตุการณ์ขึ้น
มันเป็นยังไง
เกิดอะไร
มันเป็นยังไงคุณเตบอกสิ
ลองเล่าสิ
ที่ได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาเคยบอกรายการนี้แล้วแหละบายบายให้ แต่เราไม่ได้จูบอะไรกันนะครับ
อ๋อ
เราเราแค่เจอกันเฉยๆอะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ผมไม่ยังพูดเหรอโอเคเรา
ร้อนตัว
เจอกัน
เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็เออติดมาโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมแต่อธิบายก่อนขึ้นรถคันนี้มาเนี่ยต้องโสดนะพี่โสดปะคะ
เอ้ยโสดโสดค่ะงั้นขึ้นได้
โสด
เออ
ทีนี้เนี่ยมันต้องมีคนนึงไปนั่งข้างหลังกับพี่เต
คนเนี้ย เมื่อกี้เหมือนถามระแวงระแวงว่าเฮ้ยเพื่อนคนไหนนะที่เผาฉัน เราเลยมีสามชื่อให้เลือก ให้พี่เลือกหนึ่งชื่อ พวกหนูเนี่ยเป็นตัวแทนนะสามชื่อนี้ถ้าพี่เลือกหนึ่งชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนที่ไปลากข้างหลังกับพี่
อ่ะฮะอ่ะ โอเค
โอเค
ชื่อแรกออฟ
คุณออฟ
อ่าออฟจุมพล
ชื่อที่สองคุณอาร์ม
คุณจุ คุณอาร์ม
อ่ามีอยู่อ่าโอเค
ข้อชื่อที่สามคุณกัน
อรรถพันธ์
งานพันธ์
สามชื่อนี้ให้เลือกมาหนึ่งชื่อด้วยเหตุผลอะไรก็ได้
ซึ่งจะซึ่งจะเป็นนามแฝงของพวกเรา
อะไรก็ได้เลยเออ
แต่ว่าไม่ได้ถูก
ใคร
match character ไว้กับใครใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่
โดย
ได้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 ผูก
เกี่ยว
โดยไม่มีทิศทางเลยใช่ไหมไร้
เรื่องไว้
ไม่ไม่ใช่สุ่มสุ่ม
ไร้โอเคไร้ไร้ โอเคไร้เหตุผลอะไรเลยใช่ป่ะโอเค
ใช่
หนึ่งสอง
เฮ้ยมัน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 เดี๋ยวเพิ่งนะ
ถ้าต้องมีเหตุผล
ไม่เพราะเดี๋ยวถ้าเลือกเหตุผลมันเดี๋ยวเพื่อนถ้าไม่มีเหตุผลเดี๋ยวเพื่อนมันน้อยใจเออ
เดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ
โอ้
แคร์จิตใจเพื่อนอ่ะเนาะ
การอรพันธ์
กาดพัน
อ่า
และคุณการอรพันธ์ก็คือ
เจ๊เสียใจไหมไม่นั่งกับก้อย
เออก้อยกันไงก้อยกันเก็ตไหม
หรือ เปลี่ยนอุ้ย
คุณแม่
แต่ว่าอะไรไล่เหรอ
ไล่ไล่
ไล่เหรอ
ไม่
ทำไมเลือกกันอ่ะ
การเป็นข้อยกเว้นของหลายๆอย่างใช่ปะเขาเป็นคนที่แบบใช้ความเป็นเด็กความเป็นของเขาในการแบบถ้าเลือกเขาเนี่ยคนอื่นก็จะไม่โกรธเลยแต่ถ้าเลือกคนอื่นเขาอาจจะแบบทำไมพี่เตไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าคนอื่น
คิดว่าคนแบบไหนที่จะเข้ามาแล้วทำให้เราเปิดใจได้
ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมีสเปคอะเพราะรู้สึกว่าใครก็ตามที่ทำให้เราแบบดูไม่อยากอยู่คนเดียวได้ขนาดนี้ก็คือคนนั้นแหละ
ตั้งแต่เกิดมาคนแบบนี้บ้างยัง
เจอบ้างไหม
ไม่มี
อาจจะเป็นหนึ่งในสามคนนี้ก็ได้
อาจจะเป็นพวกหนูก็ได้นะพี่
ไม่มีไม่ใช่
งงคือไม่เจอแบบไม่ไม่ใช่คือมันสับเร็วมาก
เออเพราะหน้าตาดูรออยู่ก็เลยเอาซะหน่อย
พี่ลอง